เอากล้องหน่อยมาทิชชูมา พี่น้องสวัสดีครับ แค่อะไรตัวคาเฟ่เจ้าของห้องห้องห้องอะไรตัว สวัสดีนะครับอุ้ย
เหมือนสำนักประกาศข่าวอะ
จริงๆมันเหมือนอีหลีเหมือนพิธีกร
เฮ้ยจริง
สวัสดีค่ะวันนี้เรามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศกันนะคะดิฉัน
ดิฉัน
รายงานข่าวโดยใคร
ดิฉัน
เหมือนจริงๆแบบเนี่ยหนาแล้วก็ชุดเราเป็นคนรายงานข่าวแหม
เออเหมือนจริง เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนี่ใช่เลยนะ
เหมือนใครอะนึกไม่ออก แต่คนคนทักเยอะเหมือนคนนั้นคนนี้เยอะมาก
ไม่เหมือนตัวเองเลยแต่เหมือน
เหมือนคนนี้
แต่ไม่เหมือนตัวเอง
คนอื่น
คนนี้คนนี้คือคนคนไหนคนใน
ใช่ เช่นแบบยิปโซก็มีคนทัก
อืม
ใครอีกนะ
คนที่เป็นคนในวงการใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเธอหน้าเหมือนคนนี้จังอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ใช่
แต่ไม่เหมือนลิตเติ้ลเลย
แต่ไม่เหมือนลิตเติ้ล
เหมือนคนอื่น
พี่น้องหวัดดีครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ วันนี้เรามาไลฟ์กันใน Facebook นะครับเพิ่งมาจากตลาดนะฮะ
ไปดูไปตลาด
เลยตลาดเบอร์มากวันนี้ก็เลยพา
ใส่สูทไปตลาด
ทนายทั้งสองนะครับมาทานเค้กแล้วก็แต่ว่าเค้กเหลือแค่สามก้อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็
ดูมีผู้ชมของจริงด้วยนะ
ผู้ชมจริงก็มีอันในจอนึงก็มีพันหกร้อยแล้ว นะครับพี่น้องก็เลยพามากิน
เขาจะว่าเราไม่ตรงปกปะ
เอ้ากินอะไรหรือยังไม่ได้กินน้ำ
กินเนี่ยค่ะแต่กินเค้ก
เอ้คุณไม่กินคุณไม่กินน้ำหวานเหรอฮะไม่น่า
ไม่ใช่คือเติ้ลนะชอบกินกาแฟแต่ว่าถ้ากินอะไรนี้เดี๋ยวไม่ได้นอน
กินไปแล้ว
อ๋
ค่ะ
กินไปแล้ว
ใช่ถ้ากินอะไรนี้เดี๋ยวดีดเกิน
อ คุณทนายวันนี้เราอยู่กับทนาย
ทนายฟางค่ะ
ทนายลิตเติ้ลค่ะ
ลิตเติ้ลแปลว่า
ตอนเกิดมาตัวเล็กค่ะไม่น่าโตเลย
อ๋อ อ๋อนั่นคือภาษาไทยคือเล็กก็คือเล็ก
ใช่คือตอน
แต่เล็กจิ๋ว
ใช่ไหมฮะ
เกิดมาตัวเล็กตัว
พอ
ก็เลยเป็นลิต
เล็กคือแม่
โตมา
เติ้ล
มองว่าตัวเล็กใช่
พอโตมา
พอโตมาก็คือแม่ก็เลยให้กินเยอะๆไงก็เลยเป็นแบบนี้
อืม
ต้องมานั่งคุมน้ำตาลทุกวันนี้ค่ะชิมได้แค่สองคำแค่นั้นโควต้าหมด
เลขออกยางงวดนี่ว่าสั่นไม่จักเร็วมันบ่หูดิ แชร์ให้แล้วค่ะสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วกดแล้วกดแชร์ให้หน่อยตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับก็ พามากินตามที่เราอยากให้ชิมเค้กลอดช่องแต่ว่ามัน bye bye แล้วมันหมดแล้ว
หมดแล้ว
ทนายสวยมาก
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทนายคนไหนก็
ถ้าไม่เพื่อนก็แน่ถึงมีทนายผู้หญิงกับผู้หญิงอย่างเดียวเพราะว่าเราเป็นพลังหญิงเพื่อนหญิง
ขอบคุณสอง
พลังหญิงเพื่อนหญิงจะกอบกู้โลก
พลังหญิงพลังหญิง
เพื่อเอกลักษณ์เพื่อนหญิงพลังหญิง
อืม
เพื่อนหญิงพลังหญิงพี่น้อง
วันนี้ไปตลาดมาเหนื่อยมากขอกำลังใจหน่อยค่ะ
เหนื่อยมาก ขอกำลังใจหน่อยเร็ว
ขอหัวใจ
ขอกำลังใจให้กับให้กับทนายหน่อยเร็ว
ขอหัวใจให้หน่อยค่ะ
ปากเปียกมากวันนี้
ถามจนคอแห้งแล้ว
ทานจนคอแห้งแล้ว สองนาทีเกือบสี่พัน หมายถึงอ๋อ พี่น้องอยากสัมผัสอย่างทนายบอ ทนายงามบ่พี่น้อง
มันต้องสวยแหละดูไฟสิ
สี่พันห้าร้อยท่านพูดความจริงนะถ้าคุณโกหกคุณจะตกนรกนะ พรุ่งนี้เจอกันนะครับกรุงเทพงานคายอ้อเป็นจังไรนอกมือนี่สันมือนี่สบายดีพี่น้องมือนี่มวน อากาศก็ดีเนาะบรรยากาศดีฝนก็ฝนก็จะตกนิดๆหน่อยๆปรอยๆคอยเพิ่งดูไลฟ์สด
สนุกสนาน
อี พี ห้าสิบย้อนหลังกลับมาตอนไลฟ์สดวันนี้จริงๆแล้วผมผมตื่น ตื่นเช้ามากแล้วก็ไปไลฟ์สดกับแม่ดอกรักแล้วก็วิ่งมาหาคุณฟางนะครับซึ่งคุณฟางก็โทรตาม
กลัวไม่มา
อย่าลืมลงไลฟ์สดนะ
กลัวไม่มาน้องทำไมคุณบิ๊กยังไลฟ์สดอยู่เนี่ย
อืม
รีบโทรตามเลย
อืม
เดี๋ยวจะมาไม่ทันนะ
หัวใจสีชมพูมุตะวถามนะพยาติ
ดูส่งกำลังใจให้เยอะเลย
ทนายสวยบอบบี้บอบบี้ก็หล่อ ก็เขาคัดหน้าตาความรู้ไว้ที่หลังอืม ข้อกฎหมายเอาที่หลังแล้วกันเอาหน้าตาไว้ก่อนแม่พี่น้องจริงๆเรากับประมาณนี้ละก็จึงบอกว่าเอาความสวยเขาสู่ความรู้ไว้ที่หลัง
อืม อืม
เห็นไหมนะความสวยมาก่อน
คู่ต่อสู้เราเป็นใครนะ เป็นผู้ชายใช่ไหม
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาความสวยเข้าสู้ก่อน
เอาความสวยเขาสู้
ส่วนความรู้
สวัสดีค่ะพี่ เอาก็เหมือน เหมือนย่าโมที่กับผู้เมืองโคราชท่านก็เป็นผู้หญิงนะ
อื ม อ่ะใช่ไหม
ท่านก็ยังเอาเมืองโคราชกลับมาได้
อืม
อืม
เพื่อนหญิงพลังหญิงว่างั้น
เป็นไงบ้างฮาร์ดเค้กแซ่บบ้าง
อร่อยอร่อยค่ะ
อืมอันนี้สั่งเมนูอะไรครับ
ขอขอชิมสักคำค่ะ
ชิมหน่อยไม่อ้วนรอนิด
อ่าน้ำตาลตกน้ำตาลตก
อืม
ชิมหน่อยไม่ว่าหรอกตอน
นิดนึง
เออ
ตอนเย็นไปฟิตเนสด่วน
สุดท้ายคือก้อนหนึ่งทั้งค
ฉันได้ชิมแล้วใช่ไหม
อร่อย อืม
ำอร่อยจริง
ตั้งใจกิน
ส่งกำลังใจให้ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทนายทั้งสองค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทนายฟังกับทนายลิตเติ้ลนะครับ
อร่อยจัง
เขาส่งสองนิ้วมาให้เราด้วย
ส่งสองนิ้ว ขอยจะจายหน่อยพี่น้องไม่ต้องหัวใจก็หัวใจ
อ่ะเขารักเราเนาะ
สวัสดีพี่เจนเกาหลีด้วยนะครับ พี่น้องมาพี่นะครับเปลี่ยนแป๊บนึงกับสีนี้แล้วล่ะ
อืม
เอ้า <laughs> เดี๋ยวเคเดี๋ยว เดี๋ยวหาเนี่ยก็ได้ เบบี เบบีชัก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 ทีมงานทนายมีแต่คนสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่หมดนะ นี่ไม่หมดนะที่เก็บไว้ในสต็อกอีกก็ยังไม่เปิดเผย อีดีพี่น้องคอยจ้างแล้วเนี่ยเพิ่นสวยอะไรพี่น้องอีดีบริจาคอย่างอื่นดอกบริเหตุบ่เป็นยังบริจาคคนคนสวยก็เอาแล้ว
เอาตามที่เอาเอาตามที่เขาพูดกันนั่นแหละเนาะอืมมั่นก็เห็นประจักษ์อยู่แล้วอ่ะ
ใช แมน
นั่น
เหยียบใครบ้างวันนี้ฝั่งนี้นะครับหนุ่มๆป๊าด ไม่เห็นอย่างนี่
เฝ้า
มาเป็นบริการบอสครับ
มาเป่าคากอแน่แท้
เป็นบริการจ้ามาขอเขาอยู่มากิน
นั่นบ่ได้ออกศาล
อยู่เขากิน
ไปซ้ามันกับเอื้อนเขาไปตีเบิ้ลไปเขาไปให้ตีบรรดาทางข้างนอกเตะ
แม่น
บ่ถึงมือครับบ่ถึงมือ
พาน้องเบนไปศาลแต่ว่าน้องเบนไปนั่งอยู่อยู่หน้าศาลพระภูมิแหม งงมาก
บ่ได้ขึ้นจักเที่ยนะอย่าไปขึ้น
เอาน้องบาสมายังไงนี่ น้องบาสก็มาเหรอไม่ไม่ไม่ทำการทำงานเหรอน้องบาสน่ะ
น้องว่าโดนเหมาแล้วครับ
โอ้ใครเหมาบอสบิ๊กเหมาเหรอ
ลูกค้า เรามาดิเหมาครับ
บอสบิ๊กเหมาอีกแล้ววันนี้ทำไงดี สงสัยไม่มีไม่มีการงานทำในเหมาแต่เด็กน้อยมา นี่ไงชวน <laughs> เชิญชวนปีอันลิเตอร์เบ็ดเที่ยวฟินขับได้เป็นอย่าง
อย่าเลยเต้นไปจริง
อ่าเขาจะท็อปนะคะ
จังหวี
ขอตัวท็อปจองไว้เลยนะจองไว้เลยนะ
อุ้ยคุณเห็นตัวตัวใหม่ล่าสุดสินค้าใหม่ล่าสุดเข้าสต็อกก็เห็นไหม
รายงานทนายลิตเติ้ลเรียบร้อยแล้วว่า
อันถามเลยว่าเป็นอย่างขึ้นนั่นกลับจากของอันไต้หวันแต่คือโพดเธอคากับรูปนั่นนะ
กลับแล้วกลับแล้วครับ Welcome Thailand
พระหน้าตานะนัตตี้หน้าตาเหมือนบาสมากเลยอะ บาสโดนเหมาแล้วผู้ยันแสดงเหมาเหมาทุกวันอืมลูกค้าพื้นมาต้องเหมาเราไม่ต้องข่อยมาเพื่อนเนี่ยพี่น้องเบิร์ดลานเอา องครักษ์คือหลายแท้ องครักษ์มีแต่คนเป็นตาย่าน
ใช่ครับ
มืดตื้อตื่อมาก
ครับพี่บอส
อืม
จองซี
อืม
เอฟ
อันนี้ใช่ไหม
อืม
เออซี
เออ
เอฟ
อืม
ซี เอฟ เลย ซี เอฟ
เค้กหน้านี่หรอจะกินเค้กหน้านี่หรอ
ใช่ ซี เอฟ เค้กหน้านี้ค่ะ
เค้กอันนี้เขาดูแลดีนะเค้กเนียน
เนียนมาก
มาฟ้องแฟน
เค้กสักลาย
เค้กก้อนใหญ่มากเนาะ
อืม เค้กสักลาย หน้าตาที่มันดี
ไปทะเบียน
ให้บอกครับ
อืม
มีน่ากิน
ครับ
นี่คือ
อันนี้น่ากินมาก
ถ้าคุณไม่ถ้า
คุณคุณบิ๊กจะให้อันนี้กลับบ้านไหมคะ
กินไหมล่ะฮะอันนั้นก็จะไม่คงไม่กินแล้วว่าเขากำลังควบคุม
คุมน้ำตาลอยู่
แต่อันนี้
น้ำตาลอยู่
คุมอาหารอยู่
มัน มันนิดเดียวกิน
อืม
นิดเดียวอันนี้อันนี้ไม่นับแคลค่ะ
ได้ อันนี้คือจิ๊กไปแล้วนะ
เอออันนี้โปรตีน
คุณบิ๊กจะ
เอาไป
สูตร
ให้ไหม
ฝาก
ไหน
ไม่รู้แต่ทุกคน
เอาไปฝากหน่อยเอาไปฝากไอ้
น่ารัก
ผู้เฒ่ายิ่งเงี้ยแน่ไปฝากผู้เฒ่ายิ่งเงี้ยแน่ อันนี้คือบอกเลยว่ากินกับส้มตำก็อร่อย
ใช่
อืม
นี่คือคุณบิ๊กยังไม่ให้แต่ว่าถ้าเห็นตรงนี้แล้วแฟนคลับก็ต้องช่วยทนายว่าอันนี้
ไม่ถ้าพูดขนาดนี้ก็ต้องให้แล้วแหละจะได้มีพลังในการทำงาน
ก็ของอันไปเลยคนละอัน
ขอหมดนี่ค่ะขอหมดนี่
<laughs> เอาไปเลยเอาพุทธอ่านเลย เอาไปเราต้องกินด้วยนะฮะไม่ใช่ไปวางไว้ในบ้าน ไปกินก๋วยเตี๋ยว
จะเอาไปกินไหมอ่ะ
อืม
เออน่ากินมากจริง
เฝ้ารอมานานนะ
ที่เบียนรอกระมู
ทุกคนเป็นพยานนะคะว่าอันนี้คุณบิ๊กเอาให้แล้ว
ให้แล้วครับ
ทนายฟังไม่ได้มีเจตนาลักทรัพย์แต่อย่างใด
ให้ฟรีแบบไม่ต้องซื้อ
ก็บอกแล้วไงเอาความสวยเขาแรกเห็นบอแต่แคบหมูกับปุ่นเรานี่
คุณบิ๊กบอกคุ้มไหมเนาะ เสียไปเยอะแล้วนะ
อืม
ทั้งเค้กทั้ง
น่ารัก เอาแบบถ้าใครอยากปรึกษาทนายเรื่องอะไรบ้างแบบใครเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างสมมติว่านอกจากเรื่องมินแลนด์อย่างเงี้ย
ค่าเค้ก ได้
แบบ
ปรึกษาได้เลยค่ะ
ทุกเรื่องไหมเรื่องอะไรยังไงบ้างนะ
ทุกเรื่องเลย
แนะนำหน่อยแบบบางคนเจอปัญหาแล้วก็สามารถติดต่อได้เนาะ
ใช่ค่ะเจอปัญหา
หนึ่งเก้าหนึ่งละโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งหรอ
ไปที่ไปที่บ้านฟ้าแล้วก็อาริยาทนายความได้เลยนะคะ
เฟซเฟซอาริยาทนายความเลยเนาะเฟซบุ๊กเนาะ
ใช่อันนี้อันนี้พูดได้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
พูดได้อันนี้อันนี้เราไลฟ์ในส่วนในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กอาริยาทนายความได้เลยนะคะ
โอ้แต่ความสวยกินขาดแล้วพี่น้องไม่ต้องคิดอย่างหลายดอกมูเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีความรู้อยู่เรามีความรู้
เอาบอก จักหล่ะเนาะให้เขามาเอาความสวยเขาแหลกเนาะ
อืมถ้าเขาบอกว่าถ้าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าเอาความสวยอย่างเดียวก็อ้าวความสวยก็ได้
อืม
อันนี้ยิบแล้วนะ
ย่าหู หยิบแล้วเอาไปเอาไปคนละอันเด้อ พี่ลิพี่ลิตเติ้ลด้วยนะฮะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากกินเลย <laughs> อยากกิน
อยากกิน
โอ้น่า
เห็นแล้วอยาก
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันแค่นี้นะครับมาทักทายสบายดีเฉยๆเนาะวันนี้ก็ ราบรื่นดีสนุกสนานดีตื่นเต้นจังวะสัน
วันนี้ใช่ ราบรื่นดีค่ะเดี๋ยวเราได้มาเจอกันอีกแน่นอนเราเจอกันหลายรอบแล้วเนาะ
ราบรื่นดี ราบรื่นมากเพราะว่าหน้าศาลแบบว่า ฝนตกก็เลยลื่นลงมาเลยนะฮะ ให้แบบไม่มีเงื่อนไข
โอ้น่ารัก
ทนายพี่เติ้ล สวยเวอร์คุณนิกเนมบอก
อ๋อขอบคุณค่ะอ๋อน้องเนม
เอาจริงเหรอรู้จักกันเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ทนายพี่เติ้ลสวยเวอร์คุณนิกเนม โอเคนะคะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเร็ว น้องนัท
ไปไปแบบพี่ครับ
เบอร์ศูนย์ศูนย์ น้องบาสเบอร์เก้าเก้าสาธุ
กางเกงเบอร์
น้องเก้งเบอร์
หกเก้า
หนึ่งสาม เบอร์หนึ่งสาม เบอร์ดีของฝรั่ง